เคยไหมครับ ทำไมอยู่ๆก็รู้สึกว่าทำอะไรหล่นหายไปในแต่ละวันบ้าง ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอแชร์แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะตามความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาผ่านการจัดห้องได้ยังไง เรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนแต่งห้องฮาโลวีนครับ ผมเปิดเพลงนี้ฟังใน YouTube เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังแว็บหนึ่งเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ คือจะเปิดเพลงที่มันเกี่ยวกับฮาโลวีนเพื่อสร้างบรรยากาศนั่นแหละ แต่ไอหน้าปกคลิปเนี่ยมันดันเป็นไอเจ้าแมว Tom and Jerry ที่แบบผมชอบดูตอนเด็กๆ ถึงมันจะเป็นแบบฉากที่แมวนอนเฉยๆ แล้วก็วนซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่าจำได้เลยว่าฉากนี้เคยดูตอนเด็กๆครับ ตอนนั้นเราดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหสนุกมากเลยมันแบบมันก็ดีอ่ะมันก็สนุกอ่ะนึกถึงความหลังอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นคือชอบมากเลยคือแบบเป็นเด็กอ่ะไม่ต้องคิดอะไร joy ๆ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ คือมาฟังเพลงนี้ในช่วงฮาโลวีนนะครับมันเป็นเพลงแบบแนววินเทจวินเทจรู้สึกแบบเป็น lo-fi นิดนึงเสียงซ่าๆอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกเหงาๆมากเลยนะ ฟังแล้วแบบแอบหดหู่ขึ้นมานิดๆเลยอะแต่มันไม่ถึงขนาดแบบโหหดหู่อะไรขนาดนั้นครับมันแค่แบบติดอยู่ในใจ มันทำให้ผมคิดไปไกลถึงขนาดว่าแบบโอ้โหมันมีอะไรมากมายหลายอย่างในชีวิตเราที่มันแบบหล่นหายไปแบบมากมายเลยมันเราลืมอะไรไปบางอย่าง เรารู้สึกหดหู่อะเราตอนนี้เรากำลังโฟกัสเรื่องอะไรอยู่ เราทำงานมากเกินไปไหมเราใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ครอบครัวน้อยเกินไปหรือเปล่า แล้วมันก็เป็นแบบอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลย feel ตอนนั้นรู้สึกแบบหดหู่จริงๆนะจนผมได้ไปเจอเรื่องหนึ่งของคุณวอลต์ดิสนีย์มาครับ ซึ่งผมเองก็ big fan of Disney มาก ๆ จากในหนังสือออกแบบชีวิตด้วยเทคนิคปฏิทิน100 ปีนะครับ คือคุณดิสนีย์เนี่ยเขาก็พูดถึง 6 สิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตของเรา แล้วผมก็รู้สึกนะครับว่าจริง ๆ มันมีแกนบางอย่าง คล้าย ๆ กับคุณคอนโดมาริเอะเหมือนกันคุณคอนโดมาริเอะที่สอนจัดบ้านนะครับที่ผมชอบพูดบ่อยๆ ในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับซึ่งวิธีการจัดระเบียบของคุณคอนโดมาริเอะนะครับมันก็ไม่ใช่แค่การจัดระเบียบบ้านใช่ไหมแต่ว่ามันจัดระเบียบภายในจิตใจของเราด้วย ก็จะพูดถึงจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์ ซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็อยากเอามาแชร์กับทุกๆ คนเลยครับ6อย่างที่คุณวอลต์ดิสนีย์พูดถึง เราก็ใช้มันจัดระเบียบห้องเพื่อจัดระเบียบชีวิตของเราไปด้วย มันจะมีเรื่องของการงาน ความสัมพันธ์ เงินทองและวัตถุ สุขภาพ การเรียนรู้ แล้วก็งานอดิเรกครับ ในหนังสือปฏิทิน100 ปีเนี่ยเขาจะบอกว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากเกินไปหรือเปล่า จนเราลืมให้ความสัมพันธ์อะไรที่มันน้อยเกินไปหรือเปล่า key หลักๆของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเราจะจัดห้องเพื่อเอื้อทั้ง 6 ด้านแบบนี้อย่างไรบ้างสำหรับผมมันก็ช่วยจัดระเบียบ แล้วก็ทำในส่วนที่ผมหล่นหายไปได้มากทีเดียวครับ footage ทั้งหมดก็จะเป็นการทำความสะอาดห้องของผมเองนะครับไปดูกันเลย เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องการงานครับการมีหน้าที่ทางการงานที่ดีนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับผมแบ่งเวลาสำหรับการทำงานค่อนข้างมากเลยครับแต่ห้องนอนผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีบรรยากาศของการทำงานมากเท่าไหร่ผมจะทำสิ่งเหล่านั้นนะครับในออฟฟิศแล้วก็ร้านกาแฟ ซะมากกว่า แล้วก็อยากให้มันจบลงตรงนั้นเลย เวลาผมจัดห้องนะครับผมก็จะไม่ได้เน้นโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานของผมนะครับก็จะเป็นที่อยู่สำหรับคีย์บอร์ดนะครับเพื่อการดูหนังแล้วก็ฟังเพลง เวลาทำงานก็จะเป็นแบบอีเวนต์มากๆ เช่นแบบการทำงานการวางแผนกำหนดตารางเวลาการจัดปฏิทิน อันนี้ครับจะเอามาทำงานที่ห้องนอนได้ แต่ถ้าจะเป็นงานที่จริงจังเลย เช่นเหมือนแบบ present ที่จะต้องส่งพรุ่งนี้ หรือจะเป็น present ที่ต้องใช้เวลาทำนานๆนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบสั้นๆนะครับใช้ระยะเวลาสั้นๆ ในการทำพื้นที่ตรงนี้ผมก็เลยทำให้มันมินิมากๆทำแป๊บๆแล้วก็เลิกทำก็จะไปเน้นทำงานที่ออฟฟิศมากกว่า ส่วนถ้าหากใครที่จะต้องทำงานที่บ้านนะครับก็อยากให้จัดพื้นที่ในการทำงาน ให้เป็นพื้นที่ที่น่าทำงานนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดเหมาะกับการทำงาน มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราดีมากขึ้น อย่างน้อยๆนะครับสมองของเราก็จะไม่ได้ไปกังวลกับพื้นที่รกๆ แล้วก็ข้าวของรกๆ ที่จะหาอะไรในการทำงานไม่เจอ การจัดการในส่วนองค์ประกอบชีวิตเราก็เป็น part ของการทำงาน และการจัดการพื้นที่ในการทำงานส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เรื่องที่ 2 เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ในหนังสือบอกว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในโลกนี้นะครับ เราจะมีความสัมพันธ์ทุกๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักในชีวิตของเราส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญครับ พอรู้สึกว่าอะไรมันหล่นหายไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า part นี้มันสำคัญกับผมมากๆเลย ผมกลัวว่าผมมีเวลาให้พ่อแม่มากพอหรือยัง ผมกลัวว่าแบบคนอื่นๆ ที่แวดล้อมผม ผมได้ทำอะไรผิดพลาด หรือทำอะไรให้เขาโกรธบ้างหรือเปล่า จริงๆมันก็คือการจัดการความสัมพันธ์นั่นแหละครับ ความสัมพันธ์แล้วก็ข้าวของของเราที่เรามีอยู่หรือที่เราเก็บไว้ในห้องในบ้านเนี่ยครับ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเลย ผมเคยพูดเรื่องนี้อย่างละเอียดมากๆแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณแบบ 20-30 นาที ในคลิปอกหักนะครับ จัดห้องอย่างไรให้ move on สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เรื่องนี้แบบละเอียดมากๆ เพราะฉะนั้นการจัดห้องให้มีระเบียบนะครับ ข้าวของที่เราได้รับมานะครับ พยายามทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถจัดการกับความสัมพันธ์ได้ดีครับ เงินทองแล้วก็วัตถุต่างๆ อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ เพราะว่าเราจะให้ความสำคัญกับองค์ประกอบนี้มากแค่ไหน นอกจากการที่เรามีวัตถุต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้แล้วเนี่ย เราให้ความสำคัญกับการเงินบ้างไหม อันนี้ relate กันอย่างมากเลยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องเก็บเงินอย่างมีระเบียบแบบแผนแล้วเนี่ย การที่เราจัดบ้านให้มันเป็นระเบียบ มีข้าวของที่มันอยู่เป็นที่เป็นทาง ก็จะทำให้เราสามารถประหยัดเงินได้มากมายเลยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ มันอยู่ในหนังสือรวยได้ใน100วันด้วยพลังแห่งการจัดระเบียบ ไว้ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ฟังอย่างเต็มๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เขาจะพูดถึงเรื่องการที่เราสามารถรู้ได้ว่าของของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันทำให้เราไม่ต้องไปซื้อของนั้นใหม่ สิ่งของที่เราเก็บมันจะทำให้เราได้ใช้มัน ได้มีโอกาสที่จะใช้มันก่อนที่มันจะหมดอายุการใช้งาน เราจะประหยัดเงินและเวลาได้มากมาย หากเรารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะอย่างนั้นนะครับสิ่งที่ผมทำมากขึ้นนะครับก็คือผมจะสำรวจให้มันมากขึ้นว่าอะไรบ้าง อยู่ส่วนไหนของห้องบ้าง ถึงเวลาก็จะไม่ต้องหานานหรือว่าซื้อมันมาใหม่ครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยประหยัดเงินได้ครับและจะทำให้เราตระหนักได้ครับถึงเงินที่จะต้องจ่ายในการซื้อของแต่ละอย่างเข้ามาในบ้าน เรื่องนี้จริงๆผมก็เคยพูดไปในคลิปแรกๆแล้วนะครับว่ามันทำให้เราโฟกัสมากขึ้นว่าเราจะซื้ออะไรหรือจะไม่ซื้ออะไรเข้ามาในบ้าน เพราะว่าเรามีเหตุผลหรือเรามี สิ่งที่เราคิดอยู่แล้วในใจนะครับว่าสิ่งนี้มันจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่จะเลือกของชิ้นนั้นเข้ามาในบ้านของเรา หรือจะเลือกของชิ้นนั้นที่จะทิ้งไปนะครับตามแบบสไตล์คุณคอนโดมาริเอเลย ต่อมาเรื่องสุขภาพครับ 4 ข้อแรกนะครับเรื่องการงานความสัมพันธ์การเงินแล้วก็สุขภาพเป็น 4 ข้อหลักขององค์ประกอบในการดำเนินชีวิตนะครับของคุณวอลต์ดิสนีย์ได้บอกเอาไว้ ส่วนอีก 2 ข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตัวผมอะครับเป็นโรคภูมิแพ้อากาศครับเป็นภูมิแพ้อากาศนิดๆผมเลยชอบที่จะดูดฝุ่นบ่อยมากๆ ถูพื้นบ่อยมากๆ ผมทำความสะอาดบ่อยๆครับปลอกหมอนก็เปลี่ยนบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนอะไรแบบนี้ก็จะเปลี่ยนบ่อยมาก ถ้าใครดูผมมาสักพักเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าผมมาบ้าดูดฝุ่นมากๆเลยครับในชีวิตของเรานะครับการนอนหลับถือเป็นการพักผ่อนที่แบบดีที่สุดดีมากๆอย่างหนึ่งเลย อย่างน้อยที่สุดผมก็คิดอย่างนั้น ขนาดการสร้างกล้ามเนื้อนะครับยังต้องอาศัยการนอนเลยครับกินโปรตีนอย่างเดียวไม่ได้ นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วก็การกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเนี่ย การจัดห้องนอนให้มันน่านอน นอนได้อย่างมีคุณภาพสะอาด แล้วก็มีความสุขผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับการนอน แล้วก็การจัดห้องนอน การจัดพื้นที่ในการนอนด้วยนะครับสองข้อสุดท้ายนะครับ การเรียนรู้แล้วก็งานอดิเรกสองอย่างนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ การจัดที่เหมาะๆสำหรับการอ่านหนังสือ การฟังเพลง การเล่นเกม การฟังพอดแคสต์หรือสำหรับงานอดิเรกที่เราชอบนะครับ หรือเป็นการคิดถึงการเรียนรู้ใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ การท่องเที่ยวแบบนี้นะครับก็จะช่วยเก็บทุกอย่างเลยครับทำให้เราได้รู้สึกว่าเราไม่ได้พลาดอะไรไปบางอย่างเหมือนเมื่อก่อนนี้เราได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว การไตร่ตรององค์ประกอบทั้ง 6 อย่างที่ผมได้พูดมาเนี่ยนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เราขาดหายไปหรือตกหล่นไปเนี่ยต่อจากนี้เราอาจจะได้รู้สึกว่ามันได้พยายามอย่างดีแล้วที่จะเก็บมันทุกอย่างไว้นะครับ อย่างน้อยก็เราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันพลาดอะไรไปอย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็ไม่อยากเสียใจตอนหลังสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ผมใช้ทำความสะอาดที่จะเห็นถือไปถือมานะครับ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เลย ตัวนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ที่หลังกล้อง <laughs> เป็นเครื่องถูพื้นจากแบรนด์ Homemi นะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายแบบ 3 in 1 นะครับ ดูดถูล้างครบจบในเครื่องเดียว เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Intelligent Floor Cleaner S1 Max นะครับเขาทั้งดูดถูแล้วก็ล้างจบในเครื่องเดียวเลย ดูดได้ทั้งของเหลว น้ำซอส หรือว่าจะเป็นของแข็งเศษอาหาร เศษขนมต่างๆ ดูดได้หมดเลย ก็ทำให้การทำความสะอาดนะครับสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นมากๆ แถมใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับ พวกคราบที่มันติดอยู่ตามพื้นแบบฝังลึกนะครับที่แบบไม้กวาดหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาเอาไม่อยู่เนี่ยเศษผงเศษฝุ่นเศษขนสัตว์ก็สามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมดเลยรอบเดียว คือบางคนอาจจะคิดว่าอ๋อโอเคแหละก็แค่แบบเปิดเครื่องใช่ไหมแล้วก็ดูดดูดดูดจากนั้นปุ๊บปรับไปอีกโหมดนึงแล้วก็ถูถูถูไม่ใช่ครับมันผิดไปหมดเลย มันคือการทำไปแบบรอบเดียวเลย คือไม่ต้องมาฟืดดูดแล้วก็ฟืดถูมันคือฟืบเสร็จแล้ว แค่นี้เลย รอบเดียวทั้งดูดสิ่งสกปรกเข้าไปแล้วก็ถูพื้นภายในครั้งเดียวนะครับ มันจะมีตัวแปรงนะครับที่ปั่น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 อยู่ตรงนั้นนะครับเขาไว้ใช้สำหรับถู แล้วก็มอเตอร์ของเขานะครับก็คือพาให้เครื่องดูดฝุ่นมันก็เลื่อนไปเองมันเหมือนเป็นล้อครับแล้วก็ฟืดเลื่อนไปเองเลยแบบนี้ พอถูปุ๊บอ๋อก็ต้องเอาไอ้แปรงปั่นๆนะที่แบบถูสะอาดสะอาดเอาไปล้างใช่ไหม ไม่ใช่เลยครับ เราถอดแท้งที่เป็นน้ำเสียออกมานะครับ ตรงไส้กรองแล้วก็เอาไปเทน้ำทิ้ง เสร็จแล้ว เพราะว่าเขามีระบบที่สามารถที่จะล้างแปรงตัวนั้นนะครับ ได้อัตโนมัติ แล้วก็เทของเสียทั้งหมดเข้าไปในแทงน้ำทิ้งครับ แบบปั่นปั่นปั่นปุ๊บก็ทำความสะอาดได้ของเขาเองด้วยตัวเองเลยที่ฐานของเขา แน่นอนครับเป็นการทำงานแบบไร้สาย แบตเตอรี่จุได้ 4,000 มิลลิแอมก็ใช้ยาวๆไปเลยครับ 1 ชั่วโมงทำความสะอาด ใช้งานได้ทั้งพื้นเปียกแล้วก็พื้นแห้ง รองรับทุกสภาพพื้นผิวในการทำงานนะครับ ไม่ทำให้พื้นเป็นรอย ตอนแกะออกมาครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกงงอะไรขนาดนั้นนะครับ friendly กับ user นะครับเป็นมิตรมากเพราะว่าเข้าใจง่ายไม่งงนะครับจะงงอย่างเดียวก็คือมันใช้งานได้ดีจนงง โอ้โหอวยมาก จะมีแท้งน้ำสะอาด 0.8 ลิตรนะครับ อยู่ตรงปลายตรงนี้ และพอเขาทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ก็จะไปอยู่ในแท้งน้ำสกปรก 0.85 ลิตร อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบน แรงดูดดีมากครับ ดูดดี ดูดแรง แล้วก็หัวแปรงเนี่ยก็จะซับน้ำทำให้พื้นแห้งแบบหมาดๆนะครับ ไม่ให้พื้นเป็นรอยแล้วก็เป็นคราบน้ำเลย มีให้เลือกใช้งานอยู่ 3 โหมดนะครับ ปุ่มกดก็เข้าใจง่ายนะครับ มีปุ่มเดียวเลย ก็จะเวียนแล้วก็วนๆไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานแบบโหมดประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ absorption mode นะครับ แล้วก็ auto mode จะมีบอกในหน้าจอเลยครับว่าตอนนี้ใช้โหมดอะไรอยู่ แล้วก็มีเสียงบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังน้ำจะหมดแล้วนะ เขาก็จะบอกออกมาเป็นเสียงนะครับ แล้วก็มีภาพที่หน้าจอแสดงด้วย ภาพที่แสดงผลที่หน้าจอ LED ก็เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร กำลังมอเตอร์ 220 วัตต์ ความจุแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมเวลาชาร์จ 4-5 ชั่วโมงถึงจะเต็ม ระยะเวลาสูงสุดในการทำงานก็คือ 1 ชั่วโมง ไส้กรอง HEPA แบบถอดล้างได้ ความจุน้ำสะอาด 800 มิลลิลิตร ความจุน้ำสกปรก 850 มิลลิลิตร ระดับเสียงในการทำงาน 76 เดซิเบล ขนาด 28 คูณ 27.8 คูณ 111 เซนติเมตร น้ำหนัก 4 กิโลกรัม อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ตอนแกะกล่องก็จะมีตัวเครื่อง สายชาร์จ ไส้กรอง HEPA แปรงทำความสะอาดแบบ 2 in 1 แท่นเก็บชาร์จ น้ำยาทำความสะอาด แล้วก็คู่มือในการใช้งานครับ มีประกันสินค้าตัวเครื่องในไทยนะครับ 1 ปี แล้วก็ประกันแบตเตอรี่ 2 ปี หากเครื่องมีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายใน 7 วันครับ ไม่ลอยแพแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีประกันหลังการขายนะครับ สามารถที่จะเคลมได้ตลอดอายุการใช้งานเลย เพราะว่าเขามีอะไหล่ แล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยนะครับ เอาไว้ลดหย่อน เอาไว้ลดหย่อนภาษี เอาไว้ลดหย่อนภาษีไง เมื่อกี้พูดแต่ยศหล่อนยศหล่อนยศหล่อนเงี้ยพูดลดหย่อนไม่ได้ ราคาเต็มนะครับ 17,990 บาท แต่ถ้าหากคุณซื้อตอนนี้โอ้โห hard sell มากๆ ลดราคาไปเหลือ 11,990 บาทครับสำหรับเครื่องที่มีคุณสมบัติดีอย่างนี้ วัสดุดูพรีเมียมแบบนี้ 11,000 ถือว่าราคาถูกมากนะครับ เพราะตามท้องตลาดผมก็คิดว่าอาจจะเป็นหมื่นปลายๆถึง 20,000 เลยสำหรับเครื่องถูที่แบบสามารถถูได้แล้วก็ดูดได้ไปในเวลาเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็ลองจัดลำดับองค์ประกอบในชีวิตดูนะครับ ลองแบ่งสัดส่วนดูนะครับว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนบ้าง บางครั้งเราอาจจะทำสิ่งที่มันหล่นหายไปกลับมาก็ได้นะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หล่นหายไปเพิ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวของเรานะครับ แล้วก็เรื่องการงานนะครับ อย่าให้มันมีอะไรที่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าในหนังสือนะครับเขาก็บอกว่าบางครั้งนะครับ คุณแม่ที่ต้องมีลูกเล็ก ๆ นะครับ บางครั้งอาจที่จะต้องออกจากงานมาเลยเพื่อดูแลลูกของเขา เขาอาจจะสูญเสียความสามารถในการทำงานของเขาไป แต่ว่าเขาจะได้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์แทน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะการของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าผมมองเห็นว่าถ้าหากเราคิดว่าอยากจะลองใส่ใจกับมันดูซะหน่อย แล้วก็ลองโฟกัสมันมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ได้รู้สึกเสียดายครับ ถ้าหากเราทำพลาดไป อย่างน้อยที่สุดในสภาวะการตอนนั้น หรือตอนนี้ที่เรามีความรู้สึกว่ามันทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ หรือทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่แล้ว เราจะได้ไม่รู้สึกเสียดาย แล้วก็รู้สึกมันหล่นหายไปทีหลัง ซึ่งห้องบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของเราอะครับ มันเป็นที่ที่เราพักอาศัยอยู่ ดังนั้นมันเลยมีความสำคัญมากๆต่อการดำเนินชีวิตของเรานะครับ เราใช้เวลาเกือบเศษ3ส่วน4ที่จะอยู่ในที่พักอาศัยของเรานะครับ ดังนั้นหากเราที่จะจัดการมันจัดระเบียบมันหรือว่าทำให้มันตอบโจทย์ชีวิตความเป็นอยู่ที่เราต้องการได้มากที่สุดที่มันควรจะเป็นไปได้ การทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเรามากๆเลย วันนี้ก็ขอฝากเครื่องดูดฝุ่นไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกมาให้ดูเลยดีกว่าไปดู นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ น้องแบรนด์ Homemi นะครับ เป็นไม้ถูพื้นที่โคตรเท่ ช่องทางในการซื้อนะครับ ผมทิ้งไว้ใน description แล้วนะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายช่องทางเลยนะครับ จะเป็นในเว็บไซต์ของเขาเองเลย หรือว่าจะเป็นใน ShopeeMall นะครับ Homemi ShopeeMall ใน Lazada Mall ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok Shop แล้วก็ Homemi NocNoc นะครับ ผมใส่ลิงก์ที่จะซื้อนะครับสำหรับทุกช่องทางที่สะดวกเลยนะครับ ไว้ในใต้คำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก Homemi ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าทุกคนจะทำความสะอาดบ้าน มีความสุขในการอยู่ห้องแล้วก็อยู่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye ลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากๆเลยนะครับ สัญญาว่าปีนี้จะลงคลิปให้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ มีอะไรก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็มีคน IG มาถามเรื่อง Smart Room เยอะแยะมากมายเลย มันก็ไม่ค่อยอัปเดตแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าผมอาจจะมีทำคลิป Smart Room อัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ Homemi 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 Homemi